สวัสดีครับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็เก็บเรื่องราวการเดินทางแปลกๆมาฝากกันนะครับนี่เห็นเป็นเงาเนี่ยขาไก่นะฮะ อยู่ที่ข้างนอกเป็นหิมะนะครับที่ยอดเขาเทียนเหมินซานมณฑลหูหนานประเทศจีนแล้วก็ สั่งนี้มากินครับขาไก่นะฮะขาไก่ปรุงรสเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ หน้าตาโลโก้ไก่นะครับโอ้โลโก้สวยเลย อะไรเทียนอะไรสักอย่างนะครับผมอ่านไม่ออกนะเดี๋ยว ช่วยแกะนะครับ
แกะตรงไหนครับ
ไม่มีที่แกะ
อ๋อนี่ครับ นี่แกะตรงนี้
ครับอ๋อเขาต้องให้แกะอย่างนี้เพราะว่าจะได้ดันขาไก่ขึ้นมา ตรงนี้จะได้จับได้นะครับ เย็นเจี๊ยบนะฮะ นี่ครับขาไก่ ปรุงรส เดี๋ยวมาดูกัน นะนี่ครับดันขึ้นมาแล้วดันขึ้นมาแล้ว นะหน้าตา เหมือนไก่อบที่ยังไม่ได้อบ นี่ครับ กินแล้ว รสชาติดีกว่าที่คิดนะ เป็นเหมือนกับไก่เค็มนะ คนจีนก็ชอบกินอะไรอย่างนี้นะครับออกเค็มๆหน่อย ครับ นะครับใครมาเมืองจีนนะครับเขาจะมีของแก้มหอยห่อ ใส่ห่ออย่างพวกนี้เยอะนะครับตีนไก่ขาไก่เป็ด ปากไก่เป็ดไก่หัวไก่คอไก่ปากเป็ดนะครับเยอะแยะครับ ทานดูได้นะครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai นะครับใน YouTube ก็มีเรื่องราวอาหารสองข้างทางมาฝากกันครับผม